ขายยาครับผมขายยากับเด็กปั้นของลุงนะ ตอนนี้ก็ผ่านงานมาหน่อยนึงนะผมเริ่มหนีได้แล้วนะหนีได้แล้วแต่ยังไม่มือโปรนะผม
ไปไปไปอาเบิร์ตนะลุงเชื่อสีนะ
คือยังหนีได้เอาเบิร์ดไล่ด้วยนะผมมารอดูกันนะผมว่าจะหลุดหรือเปล่านะ
อาเบิร์ต
มาดูกันนะผม เด็กปั้นคนใหม่นะ สายเหิน อ่าหลุดนะผมอย่างนี้หลุดแน่นอน อ่าหลุดแล้วนะผมไป เรามาดูรายต่อไปนะผมว่าเด็กปั้นลงจะรอดหรือเปล่านะ
ทียกันท่านนาวหลุดแล้ว
ขายยานะผมมารอดูกัน ผีไม่น่าเล่นเลยเมื่อกี้โอ้
ได้เล่นลุง
ตำรวจไล่เราเว้ยไม่ไล่มอไซค์
มันก็รู้แล้ว ลุงมันก็รู้แหละว่าเราเราทำ
มันก็รู้แหละไงว่าเราทำ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเจอเหินอมตะกู
รถไม่บั๊กด้วยชิบหาย
รันดอน เดี๋ยวเจอเหินนิรันดร
ตามมาอยู่เว้ย
เดี๋ยวเหินอมตะไปดิ
ขึ้นไหมเออเบรกโอ้ย มันเหินตามไปเลย
ไปลุงตกใจระเบิดระเบิด
เอ้ามันมันเอ้าแล้วมันไปไหนอ่ะ
ระเบิด
ใช่เหรอ
ใช่ลุง มันลงมันลงนั่นเลยลุงมันลงหัวเลย
หลุดแล้วครับผมเดี๋ยวเราดูใหม่ครับผม